สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับใครที่มียอดแชร์น้อยนะครับ ยอดแชร์ของโพสต์น้อยนะต้องการที่เพิ่มยอดแชร์นะครับให้โปรโมทโพสต์นะครับหรือเพื่อนโพสต์ขึ้นฟีดเนี่ยก็สามารถเพิ่มยอดแชร์ตามผมก็ได้นะ สวัสดิการนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะเข้ามาในเว็บไซต์นี้ก่อนนะครับส่วนการเข้ามานะครับก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์คลิปนี้กันได้เลยนะในการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้เลย พอเข้ามากันแล้วจะเป็นเว็บไซต์แบบนี้เลยจะเป็นเว็บไซต์นะครับ KBM ขีดเทียนะ จะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนั่นเอง สำหรับนี้เขาจะเล่านะครับลงชื่อใช้นะคนที่มีรหัสสมาชิกอยู่แล้วสามารถกดลงชื่อใช้ไปได้ส่วนคนที่ยังไม่มีนะก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับก็เข้าที่สมัครสมาชิกได้บุคคลมือถือได้เลยนะ สวัสดิการสมัครสมาชิกนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับก็ใส่ชื่อผู้ใช้ลงไปนะครับอีเมลนะครับชื่อจริงนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรนะครับส่วนตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ข้อมูลจริงมานะครับสามารถจะไปรหัสผ่านนะครับผ่านตัวนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านกันให้ดีเลยทำการยืนยันผ่านอีกครั้งจากนั้นก็อย่าลืมนะครับติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะครับแล้วกดสมัครสมาชิกกันไปเลย ส่วนคนที่จะสมัครใช้งานด้วย Google นะก็สามารถสมัครใช้งานด้วย Google ด้านล่างตัวนี้ไปเลยนะ โดยการสมัครที่เรียบร้อยแล้วนี่ฮะก็ชื่อใช้นะครับแล้วก็ผ่านมาโดยการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตัวนี้เลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งาน Google ไปก็กดลงชื่อใช้ที่ Google ตรงนี้กันไปเลยนะก็กดลงชื่อใช้มาเลย โดยการกดลงชื่อใช้มาแล้วนะครับนั่นนี่เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราเลือกใช้กันเลยนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter SEO ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับจากตัวนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์มของ Facebook นี่ก็เลือกไปที่ Facebook ตัวนี้เลยนะครับ จากนั้นหมวดหมู่ตัวนี้ก็จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้เลือกใช้กันหลายหมวดหมู่กันเลยก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็จะเป็นหมวดหมู่ของ Facebook ทั้งหมดเลยก็สามารถเลือกใช้กันได้ สำหรับตัวนี้ผมจะเลือกใช้หมวดหมู่เพิ่มยอดแชร์โพสต์ตัวนี้เลยนะครับก็เลือกไปเลยนะ จากนั้นบริการตัวนี้จะมีหลายบริการให้กับเราได้เลือกใช้กันหลายบริการกันเลยก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับแต่ตัวนี้ผมจะได้ใช้บริการอันแรกเลยนะครับก็เลือกไปเลยนะ จากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ได้อ่านการจะเป็นคำอธิบายนะครับหรือมีสำคัญบอกเราตัวนี้ก็สามารถอ่านกันได้เข้าใจได้เลยต่อมาจะเป็นการวางลิงก์ก็ไปลิงก์ของโพสต์มาเลยนะครับก็ไป copy ลิงก์โพสต์มานะครับ copy ลิงก์มาเลยจากนั้นก็ลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณในการเพิ่มเข้าไปเลยจนการสัก100ก็ใส่100เข้าไปนะครับ จากนั้นเว็บไซต์ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายให้เราแล้วนะก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย บริการกดสั่งซื้อที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นมันจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับถ้าไม่ขึ้นแบบนี้มาก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะตัวนี้ก็ค่อยอดใจรอสักครู่นะครับพอเว็บไซต์ดำเนินการให้เราตามเวลาที่เราเลือกไว้กันเลยนะครับก็อดใจรอกันสักครู่นะ ก็ระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการอยู่นะครับผมจะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับจะเป็นเมนูสำคัญของเว็บไซต์นี้ครับ เมนูต่อมาจะเป็นเมนูเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยก็จะมีช่องทางสแกน QR Code นะครับอั่งเปา wallet นะครับชิวเพย์นะชิวเพย์ก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้กันด้วยจะมี TrueMoney เลยแล้วก็ธนาคารต่างเข้าร่วมแล้วก็ตู้เติมตัวนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยหรือว่าใช้ของคริปโตตัวนี้ก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินนะครับพวกบิตคอยน์นะครับ US ดอลลาร์ก็สามารถใช้กันได้ด้วยสวัสดิการขั้นตอนดำเนินการก็อยู่ด้านล่างนะครับก็สามารถทำตามกันไปได้เลยนะหรือว่าใช้ของ TrueMoney Wallet ตรงนี้ก็สามารถทำตามคำแนะนำหรือขั้นตอนการอยู่ด้านล่างแบบนี้ได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูนะประวัติการ สั่งซื้อจะขึ้นมาให้กับเราได้เห็นกันเลยว่าสั่งซื้อบริการไหนไปนะครับก็จะมี ID แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปเนี่ยส่วนนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามา ก็สามารถคลิกเข้าไปในเพื่อตรวจสอบกันได้เลยนะว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับส่วนตรงนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับต่อมาจะเป็นเมนูนะครับบริการนะครับจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ ถ้าค้นหาบริการไหนไม่เจอก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้กันได้เลย หรือจะเลือกบริการทั้งหมดจากตรงนี้ก็จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมแล้วนะครับก็สามารถเลื่อนดูกันได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนกันได้นะครับ ก็สามารถ copy ลิงก์นี้ไป แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะครับและยังได้อัตราค่าแนะนำถึง 5% อีกด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นการสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆไปด้วยเลยนะ ส่วนรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็อยู่ด้านล่างนะก็สามารถเข้ามาอ่านตัวนี้ให้เข้าใจในการแนะนำเพื่อนก่อนได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ ไม่ถนัดก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลย ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS กันเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงสามารถเข้ามาติดต่อแอดมินกันได้ ก็เข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตัวนี้ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้ครับก็คลิกกันเลยสามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้กัน2ช่องทางนี้กันได้เลยนะจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทาง add ไลน์เนี่ยก็สามารถเลยต่อกันได้เลย เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเปิดขึ้นมาดูกันดีกว่าตอนนี้ยอดแชร์ของเราเพิ่มขึ้นมาหรือยังนะครับตอนนี้ยอดแชร์ก็อยู่ที่12นะก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้เพื่อดูว่าเว็บไซต์บริการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะครับ ก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมก็เพิ่มมาเป็น 112 ให้กับเราจนครบแล้วนะครับจะเดิมอยู่ที่ 12 นะตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น 112 แล้วนะครับก็ใช้เวลาไม่นานนะก็กด refresh ไปแค่ครั้งเดียวก็เพิ่มมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดด้วยการใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้นะผมทำการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามานะครับใช้งานกันได้เลยนะจะได้ไม่ search หาให้ยุ่งยากนะครับส่วนวิธีการใช้งานก็ทำตามผมกลับไปได้เลยนะ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ